โอ้เรากำลังผ่านดาวโลกนั่นไงโอ้โหมีเกล็ดลาวาอยู่ข้างล่าง
มาแล้วที่นี่ที่ไหนครับ
เลี้ยวซ้าย ออก
ใช่ปะเนี่ย ใช่
หนึ่งร้อยเมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่หนึ่ง
ใช่ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง Space Inspirium เนี่ย Inspire
เยี่ยมเนี่ยนี่กันกับกัน
เราเข้ามาใน Space Inspirium แล้วก็บอกทางเข้าเขาว่าจะมา พิพิธภัณฑ์นะคะสำหรับเด็กนะคะ เรานะคะ ลูกเราหลับนะคะ เอลอ๋อเราถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันเนาะ
เดินขึ้นไปเลย
อุ้ย
ผู้ใหญ่มาด้วยเหรอ
ฮะ
ถ้าผู้ใหญ่เข้าด้วย
ใช่ผู้ใหญ่เข้าด้วยสิคะ
เด็กร้อยหนึ่งเต็มยี่สิบ
ปันตื่นเต้นมั้ย
ตื่นเต้น
จริงเหรอ นี่เป็นโรงภาพยนตร์ด้วยนะ เดี๋ยวเข้าไปนะ อ่ะตืดๆเข้าไปลูก ดันมาของหนู <laughs> ดันละเอียดรอด อุ้ยปันเข้าไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวตามแม่ก่อน อ่า นี่มันมันกำลังจะฝึกซ้อมเดินบนดาวอังคาร ว้าว ใส่ชุดอวกาศ เอ้ยดูมันปันเดินเลยเอ้ย เดินบนดาวอังคาร เดินบนดาวอังคาร ปันปันบ๊ายบาย สนุกไหม สนุกไหม นี่ไงเลือกรูปปันปะเอารูปไหนคะ
เอาเรื่องนี้
เนี่ยเนี่ยรูปตรงเนี้ยค่ะ เลือกได้เลย
รูปใส่หนึ่งรูปจากตรงนี้ มีหลายตัวเลยมีหุ่นยนต์แล้วก็มีอะไร
สนุกเลยค่ะ
อ่าไปเอาไป ระหว่างลงระหว่างขึ้น
มันต้องความหรือเปล่า เนี่ยตัวนั้นน่ะเดี๋ยวไปดูซิมีชื่อที่แขนเปล่า
ว้าวตัวใหญ่มาเริ่มเลยเห็นว่า มันจะสู้ตรงนั้นน่ะ
ทำไมมีหลายตัวอย่าง
ไป ก็มันออกมาเรื่อยๆโอเค
เสร็จแล้วเหรอ เออพอละ
ไปแล้ว นะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวว่าป้าจะไปขึ้นเครื่องนี้ อ๋อป้าอันนี้มันเป็นอีกอันนึง เขาพักเครื่องอยู่ เนี่ยโอ้โห เออสวยไหม
ผู้เล่นจะต้องทำการพยายามติดตั้งชิปไปยังสัตว์ที่เลือกมาให้ถูกโอเค อ่า
ตอนนี้ก็กดแต่ปลาโลมากด
อ่ากดอ่ากดกดไป
กดโอ้
จะจิ้มนิ้วจิ้มก็ได้นี่จิ้มจิ้มจิ้ม
โห เอานิ้วจิ้มเอานิ้วจิ้มได้ไหมเอากดแต่โลมาลูก
กดเฉพาะโลมา
เพราะโลมาลูก ทำไมปันกดมันไม่เห็นหายไปเลยอะ
กดทีเดียวก็หาย เออนั่นแหละกดทีเดียวพอ
เออกดจิ้มแบบติ้มลงไปไหนเอ้าคุณไม่กด ขา
ไม่ดับเลย
อืม เป็นไง
มันใส่นุ่ม
ใจนุ่มละเอียด
แล้วล่างไหน
ลงไอจีหน่อย ภาพขยับได้ด้วย <laughs> ออกมาเร็วเอาเร็วมาโผล่ตรงนี้มาโผล่ตรงนี้ บ๊ายบาย <laughs> ไป
ขอดูรูปหน่อยขอดูรูปหน่อยว่าสวยหรือเปล่า
สวยมาก
ไม่ใช่มาตัดเป็นเป้
เฮ้ยมันหน้าเป็นสีเลยอะ อะไรอ่ะ
เสียงเราดังมากเลยใช่ไหม
ฮ่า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 มามาแล้ว
เอาเลย ปัง
ฮ่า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 
เออเริ่มเกมกดปุ่ม กดปุ่มโอ้
ฮ่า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  นี่มันคือให้กดแต่ว่าทำไมเสียงเราต้องกล้องด้วย
เสียงเขาก้องมาก
เกมอะไรอ่ะ
เขาไม่มาเกม
Adventure ปันปันอยู่บนดาวอังคาร มนุษย์ดาวอังคาร
อีกรอบนะคะ ครับ
ว้าว ไปละ <laughs> อะไรลองเข้าไปดูซิเขาอะไรยกหินดูซิ แรงโน้มถ่วงมันไปไปยกหินนู่นไปยกก้อนหินโอ้โหยกไม่ขึ้นเลยอันนี้ยกขึ้น
วันนี้โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะแข็งแรง
เออ
ยอด เห็นไหม เจ๋งไหม
เออไหนชุดนักบินอวกาศชี้สิคะชี้ ฮะ ต้องใส่ไว้นี่มีเครื่องใส่เป็นเป้หลังแบบนี้เห็นไหม
เอาใส่แบบนี้ค่ะ
ใช่ เขาก็ลอยอยู่ในอวกาศแบบเนี้ย เขาลอยอยู่ในอวกาศอ่ะ เข้าข้างในแล้วนะคะมันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ เข้าแล้วนะคะ กลัวอีกแล้ว
อะไรอ่ะเจ๋งมาก
อุ้ย อุ้ยเข้าไปนี่เย็น เย็นน่ะเข้าไปสิคะ
นี่ของปลอมเหรอ
ของจริง ของจริงเดี๋ยวเราจะออกไปอวกาศแล้วอุ้ยส้วมอวกาศ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันปังเนี่ยเราเวลาเราอยู่ใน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 ยานอวกาศเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยข้างในดู
อ๋อนี่เหมือนเราอยู่ในยานอวกาศเลยเนี่ย
ปลอมเหรอป๊าป๊า
ของจริง ของปลอมของปลอมเอาไปทำตัวลอยแล้ว เฮ้ยน่าเกลียดเอาปลามันจิ้งจกเลยอะมัน
มาแล้วมาแล้ว
มองออกไปนอกหน้าต่างอวกาศ โหเรากำลังผ่านดาวโลกนั่นไงโอ้โหมีเกิดลาวาอยู่ข้างล่าง ไม่ใช่แล้วไม่ใช่โลกแล้วนี่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ยโลกของเราอ่ะอุ้ยชื่อโอ้ยนี่นอกหน้าต่างเนี่ย
มันที่ไหนเนี่ย
เอาเอาเอาไม่ต้อง ไปแล้วกระโดดนะ หานะยิ้ม กระโดดอีกแล้ว
หอมอ่ะ
ลอยขึ้นไปในอวกาศ
มันหอมอ่ะ
ไปไปมาหันมาหน่อยค่ะ
ใบไม้หอม
ไปกระโดดลูก
เย่